กราบสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะ
เจ้า
กระผมก็จะชวน
ครับผมเดี๋ยวเรา
ทีมงานมาจาก
นะพอดีว่าเมื่อกี้นึกขึ้นได้เอ้า
นึกเรื่องอะไร
เราต้องใช้เหล็กนี่แล้วเราจะเอาเหล็กที่ไหน
เราก็
ก็เลยคิดขึ้นมาได้
อันนี้หัวหน้าไม่ใช่นี่
วันนี้ ไหนๆเราก็ทำงานไม่ได้นะ FC เราเดินทางไปซื้อเหล็กดีกว่า ฮะ
ฮะโบนั่งบ่ครับ
เอาไว้ให้เบาเตียงนั่งซะนะ
เอา
มาทิ้งที่คำ
ไม่นี่เบาอยู่บนเตียงนะ
โอเค เราจะพาไป
เก็บเครื่องมือ
เป็นเพลงท่าครับผม
ก่อนเดินทางไปทำภารกิจอื่นต่อ
ใช่
เนื่องจากวันนี้วันอาทิตย์นะทุกท่าน
เฮ้ยร้านปิด
นะครับ ร้านปิดหรือเปล่า
ร้านโน้นปิดหรือเปล่าวะ
โทรไปก่อน
โทรเช็คก่อนนะจ๊ะ
เจ้ามีเบอร์จะโทรไปสิ
เดี๋ยว
วันอาทิตย์เด้อ
โทรต้องโทรเช็คก่อน
ลืมเลยว่าวันนี้วันอาทิตย์
เพราะปูนก็ไม่มาวันนี้นะเราไม่ได้ทำปูนเราก็วางแบบไว้รอนะฮะ
ค่ะปูนก็ มาส่งเราไม่ได้เพราะว่าเป็นวันหยุดของเพิ่น
ปูนไม่มา เราก็จะกลับ
อย่าพี่มหาของค่อย
อ่ะยายไปต้องดิ
ล่าสุดก็มีต้นไม้มาหนึ่งต้น <laughs> อีกแล้ว
พี่มหาอย่าทำ
งานไหนงาน อ่ะพี่เอก
ไปไหนมาไหนก็ได้ติดไม้ติดมือทุกทีเลย
อะไรให้มหาทำดีๆของค่อยนะ
รอบหน้าแกสิเอาคนเลย
FC นี่ เป็นพยานเด้อดูพี่มหาน่ะ ตาทำดีๆขาตั้งกล้องค่อยหักเด้อเจ้า
ก็เดี๋ยวโทรเช็คร้านขาย
กระติกน้ำ จอบเจ้าอยู่นี่
เหล็กก่อนเนาะ นะครับว่าเพื่อนไอ้นี่ไหม
จอบบอล
เดี๋ยวโทรเช็คร้านเหล็กก่อน FC ว่าเพื่อนเปิดหรือเปล่าวันนี้
เราเรียบร้อยแล้ว
ขนของนะ
ระดับหนึ่ง
เตรียมตัวเดินทางกลับพี่น้องไปซื้อเหล็กต่อ นะ
เลยที่ต้องเปิดมาหีเปิดเปิดค่ะ
เดี๋ยวโทรหาร้าน นายเท่าที่กันเนาะ
โทรหาร้านเหล็กก่อนว่าเขาเปิดหรือเปล่าวันนี้
โทรเอาโทรดิ
เลยไปเลยไปล่ะ
นะเฮ้ยมันโทรก่อนดีกว่า
อ้วนเสียไปเรียละ
คันนี้ไปว่าไม่ถึงเท่าที่นู้น ถึงผลเพลงก็พังแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็เช็คร้านเหล็กก่อนนะฮะทุกท่านก่อนจะกลับบ้านเพราะว่าของเราเก็บไปแล้วบางส่วนก็เอาไว้ที่นี่นะฮะ
ถึงเอามะละกออีกทีนะมะละกออีกแล้ว
หยุดหยุดพี่มหาห้ามพูดเจ้ากินกว่าค่อย
เดี๋ยวคุณก็มีการ
เรื่องแหละ
นะฮะตามนั้นนะ
พี่มหาน่ะเจ้า
ไม่รู้ว่าร้านเหล็กเขาจะรับสายหรือเปล่านะพี่ลองทำท่าโทรก่อน โอ้มันร้อนจริงนะวันนี้
เฮ้ย
ปลาหมอกระจาย
ขอไล่จุดเนี้ย
นั่นนะจ๊ะ
โอ้ เพลงลิขสิทธิ์ด้วยว่าจะโทรโชว์ซะหน่อย
เดี๋ยวเราโทร ถามร้านเหล็กก่อนฮะว่าจะเป็นยังไงนะทุกท่าน
การต่อสาย วันหยุดของเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้
ลุ้นนะ
โทรรบกวนเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้
ขอให้ร้านเขาเปิดใน FC
รับที่ร้านเหล็กครับอยู่ท่าทีนะผมก็จะ
ฮัลโหลครับ
ขอตาโรนจึงเนี่ยแต่
ฮะ
ตาโรนจึง
อัน ร้านอยู่เท่าที่นะเปิดหรือเปล่าครับวันนี้
ไม่ได้
โอ้ครับมือเนาะเปิดเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวผมว่าสิไปซื้อเหล็กเอามาเฮ็ดเฮือนให้กับคนอันนี้เด้อครับผมมือ
ขอโทษเลยโทรมันหยุดรบกวนเรา
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วก็เทแล้วก็
เทจะกัน
ไปคือขัดรอบไป
แบ่งงานกันเนาะ
พรุ่งนี้นะเทพื้นเสร็จแล้ว
สรุปก็คือร้านปิดวันอาทิตย์ปิดหมดเลย ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็พรุ่งนี้ก็เทพื้นก็ช่วยกันรอขัดก็ไปทำไป
เรากลับบ้านพักผ่อน
อ้าว วันนี้ต้องโทรสั่งซีแพ็กกันนะพรุ่งนี้เขาเข้าแต่เช้า
เดี๋ยวคอยสั่งให้อยู่
ไม่ยากหรอก
ไม่ยากหรอก เดี๋ยวคอยโทรสั่งให้
คุณแม่กลับหน้าวันนี้นะ
ค่ะ
เอาอีกแล้ว
ที่มาใหม่เด้อนางเด้อ
นี่นะ FC
ค่ะ
นี่นะเด็กๆนะ
พี่บ่าว
เอาละทีนี้
ร้องไห้สู้มองนะครับ จากกันวันเดียวก็ร้องไห้เห็นกัน2
ไม่ได้
วันก็ร้องไห้นะครับ
นี่เด็กๆชอบเลย
เอา มะละกอมาให้
ห้ามเมื่อเด้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
อีกพี่น้อง
นะมาใหม่
อ้าวร้องไห้อีกแล้วพี่น้องร้องไห้อีกแล้ว
สิกว่าเนี่ย
ร้องไห้อีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
อะไรทำอะไรไม่มีอะไร
ขำลุงคนนั้นลุงร้องไห้อย่างเดียวลุงไง
ไปอย่างเดียวไงนี่ทีมงานอย่างทีมงานทีบ้า
ทีมงานผีบ่า โอ้โคตรเน็ตผมอยู่บนต้นไม้
ได้สายไฟเออลังคาเนี่ย
โอ้
นี่ก็มาลุยต่อนะผมวันนี้ร้านปิดหมดเลยนะ
ร้านปิดนะร้าน ร้านซีแพคก็ปิดใน FC นี่ประตู ที่เราจะมาทำนะ FC
ประมาณนี้นะคะ
นะครับ
ชนะร้านเล็กปิ๊กตะโรมบุญ วิทย์กระโดดอีกหลา เดี๋ยวให้ปืนเถอะปืนเถอะ
เดี๋ยวก็เก็บอุปกรณ์นะเดินทางกลับนะท่านผู้ชม
ไม่มึง
นะ
มีแต่เลี้ยวแบบแน่
ไม่มีรถไม่ร้อยยี่ไม่เลือกเลย
เอามาเด้
มียังบนเรือเลยเดี๋ยวเสื้อบ้าง
ตามนะก่อนกันมีกับเอฟนะ ไม่กินเพื่อเท่ากี้ละอ้อเท่ากี้ละ
โอเคครับผม
อุปกรณ์พี่น้อง
ไปเดี๋ยว
ใจเย็นไปเลย
โอ้ย แม่ไว้เลยผมเลยคนยอดเยี่ยม
อ้าว
เจ้าได้นอนเลย
ตาโทรบอกกัปตันด้วยเด้ว่าเรา กลับบ้านเดี๋ยวกัปตันยิงยาวมานี่ได้
โอเคแล้ววันนี้ก็ร้านปิด
ร้านเล็กปิด ร้านตากับปิด
เดี๋ยวรอ ตอนนี้เร่งนะ
ตัวแน่
คลิปนี้ผมก็
เก็บได้ก็อีกนะ
จะลากลับแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมครับ
โอเคครับ FC
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเดินทางกลับครับผม สวัสดีครับ